เอางี้ผมถามแทนพรรคประชาชนนะ
ครับ อา
วันนี้พรรคประชาชนเนี่ย เขามีผู้นำฝ่ายค้าน
ครับ
นะครับชื่อคุณ เท้งใช่ไหมครับเป็นผู้นำฝ่ายค้าน
ครับ อา
แล้วมาถามพรรคประชาชนว่าเนี่ยพรรคประชาชนเนี่ยเป็นอะไร
อา
เขาเป็นผู้นำฝ่ายค้าน
ครับ
คำถามเนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ย มีรองประธานสภา2 คน
อ๋อ
คุณเป็นอะไร
อันนี้ถามกลับ
คุณเป็นอะไร
ทำไมอยู่ตรงนั้น
คุณเป็นอะไรเพราะ
เออ
เงื่อนไขในการจะเป็นผู้นำพรรคฝ่ายค้านได้เนี่ย
ครับ
นะครับต้องไม่มีรัฐมนตรี
อืม
อยู่ในครม.
และ
หนึ่งนะและไม่มีประธานและรองประธานสภา
ซึ่งพรรคส้มเนี่ยเขาไม่มี
เขาไม่มีแต่พรรคเพื่อไทยเนี่ยมีรองประธานสภา2 คน
อันนี้เลยถามกลับ
แล้วมาถามเขาว่าเขาอ่ะเป็นอะไรแต่เขาอ่ะมีผู้นำฝ่ายค้าน
อา
อันนี้จะบอกให้ลาออก
ไม่ใช่
โอ้โฮ
เอาไม่
<laughs>
อ๋อจะกดดันเขาให้ลาออกจากรองประธาน
ใช่ ไม่ใช่ มันก็ต้องถามกลับไง
อ๋อ
ว่าคุณเป็นอะไร
อา
เพราะว่าพรรคประชาชนเขามีผู้นำฝ่ายค้าน
ครับ
แต่เขาไม่มีประธานและรองประธานสภา
ๆรัฐมนตรีก็ไม่มี
ไม่มีแต่คุณอ่ะไม่มีรัฐมนตรีแต่คุณมีรองประธานสภา2
อ๋อ อา
คน
อา
เรียกว่าอะไร
อ
อยากเป็นฝ่ายค้านสง่างามไหม
ืม
หรือแม้แต่ประธานสภาที่บอกว่าเป็นฝ่ายค้านอ่ะ
ครับๆอ๋อ
แล้วคุณเป็นประธานสภา คืออะไร